อามระยองครับภูวนัทชับบุไร ตามสถิติเวลาไม่ธรรมดาครับมีห่อเล็กน้อยหกสิบฟุตแรกออกตัวทิ้งคาร์ดไป หนึ่งจุดสี่แปด ครับอาจจะบวมบวมขึ้นมาเล็กน้อยสำหรับเซเอลังสิตฟิตเนสในนามของช่างหนูของหกเอาละเว้ย สิบสามจุดแปดหนึ่งสี่ ครับเป็นผู้นำแล้วครับแบบนี้ เจ ที เค ของหกครับ อาร์มบางขุนนนท์ หนึ่งสี่หกครับแม่หกสิบฟุตยังไม่ดีเท่าไหร่ในรันนี้แต่ว่าท้ายท้ายไม่ธรรมดาครับสำหรับช่างนุราชสีห์ราชสีห์ของหกเจอใครเจอกันในวันนี้เอาละเว้ยเวลาสิบสามเท่าไหร่ครับท่านผู้ชมครับ สิบสามจุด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  เจ็ดสามเก้าอันดับหนึ่งเลยครับ สิบสามเจ็ด สามเก้า